ยกมือชูรักแร้ขาวๆไว้ก่อนนะ <laughs> ชูไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวทีมงานเดินไปหาอ่ะอยู่ทางหน้านี้ อยู่ทางหน้านี้ นะคะ แล้วก็มีกระซิบมาบอกว่าใครที่ประมูลเสื้อวันนี้แล้วก็ได้รับเสื้อไปได้ที่นั่งVIP ในวันคอนเสิร์ตหน้าสุดนะจ๊ะไม่ต้องอยู่ข้างหลังยืนเมื่อยไม่เอาอยู่ข้างหน้า ให้ที่นั่ง VIP ด้วยอ่ะมาขอส่งต่อไมค์ขอบคุณมากนะคะน้องโซ่ ต่อเลยเอามีไมค์แล้วอ่ะฝากไว้น้องต้นก็แล้วกัน <laughs> น้องต้นบอกยืนเมื่อยตอนนี้เป็นหุ่นแล้วอ่ะเชิญค่ะน้องเนส
ค่ะเสื้อตัวนี้นะคะ สวยๆค่ะ มีเพชรปักเลื่อมด้วยนะคะ 9,999 บาทค่ะ เย้ ใครสนใจบ้างคะ
เมื่อกี้ ใช่
ยกไม้ยกมือขึ้นได้เลยนะคะ
ถูกค่ะยุชูแต่ไม้แต่ไม่ตีหัวคนอื่นนะ
ข้างบนก็ได้นะคะตะโกนลงมาได้นะคะ ข้างบนนะคะ
ใช่นะคะทางด้านเนี้ยแฟนคลับน้องเนสอยู่ตรงแถวเนี้ย ใจอะถึงไหมยังไง รักไหมรักไหมคนเนี้ยรักไหม เขามาให้ช่วยซื้อเนี่ยซื้อไหม
แต่งบไม่พอรักแต่งบอาจจะยังไม่พอ
โอ้โห
แต่รู้อยู่ว่ารัก
น่าเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย เอาแล้วยังไงดีล่ะ
เออ
แล้วจะยอมเขาเหรอ
แต่เสื้อสวยนะ
นี่10,000ทางนู้นไงคะ
ทางนู้น
12,000พี่เลยคะ
พี่โอ
พี่โอ 12,000เด้ น้องเนสนะคะ 12,000 แล้วมีใครจะสู้กับพี่โอไหมคะ
มีใครสู้อีกไหมคะ ต้องมีเขากำลังคิดอยู่ค่ะแป๊บนึง
นะสมทบทุนช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือกับโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็ถวายแด่ในหลวงของเราด้วย
12,000 นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ เสื้อสวยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะ
นี่ยังไงคะ ไหวไหมคะ ตรงนี้ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไห วไหม 12,000 12,000
15,000จากไหนคะ
โอ
ชื่ออะไรคะพี่
้
พี่อะไรคะ
พี่จูนค่ะ
พี่จูนพี่จูน 15,000เอ๊
เ
แล้วยังไงเราจะเกทับเขาไหมเมื่อกี้เขา 15,000แฟนคลับน้องเนสจะเกทับไหมเอาเกินกว่านี้ไหมมีใครอยากต่อไหมคะ
มีไหมคะ
ต่อไหมคะเท่าไหร่คะ 17,000แล้ว พี่คนเดิมใช่ไหมคะ
พี่โอ
พี่โออ่ะพี่โอ 17,000 ตอนนี้พี่โอเริ่มพัดแล้ว
17,000
เย็นนะแต่มันร้อนเหงื่อมันออกไงก็ไม่รู้นะคะอ่ะ
17,000 17,000
ยังไงล่ะ ทางด้านนู้นไหวไหมคะ
เขาก็คิดว่าพอแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เอายังไงเอายังไงดีท่าน เอา
ไม่ใช่กำลังคิดอยู่
กันสิคิดอยู่นูก็พัดนี่ก็พัดเหมือนกันอ่ะ
ใช่ไหมคะ โอเคนะคิดว่า 17,000ในว่าเป็นเลขสวยแล้วค่ะ
โอเค น่ารักอ่ะดูสิ่
ใช
ช่วยกันโอเคอ่ะโอเคเนาะ
เป็นเลขสวยแล้ว
17,000 อย่างนี้นะ
โอเคเนาะ
โอเคมา
17,000โอเคค่ะ
17,000 ขอบคุณมากค่ะต้องเป็นของพี่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่โอค่ะ
พี่โอใจบุญขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้
ยกมือพี่โอเนี่ยพี่โอยืนพัดอยู่ตรงนี้ค่ะเดินมาเลยจ้ะทีมงานหาอยู่ขอบคุณมากน้องเนสนะคะอ่ะต่อไป